บักเหมียวเหงาใหญ่เพิ่นโซมเด้พุ่นหำยานตากใต้อยู่จักแมวผู้ใดมันมาอยู่หน้าบ้านเนาะข่อยว่าต้องเป็นพ่อบักนั่นแน่เลยพ่อบักโตที่มันลงมาน่ะที่มันเข้าไปในเฮียนข่อยนั่นไหมมันผีผีอ้วนๆเนี่ยบ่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 จับบ่จับฉันไม่จับเธอนะข่อยย้านมันกัดนะพุ่นน่าจะเป็นแมวมีเจ้าของอยู่เนาะแต่ว่าเพิ่นคือบ่ใส่ปลอกคอให้มันวะนี่ล่ะตัวนี่ล่ะที่มันฮ้องงาวงาวอ่ะมื้ออั่นคืนวันเสาร์น่ะนี่เบิ่งเบิ่งมันเฮ็ดอ้วนอ้วนน่าจะมีเจ้าของนะมันอ้วนมันเชื่องพร้อมเนาะทุกคนมันน่าจะมีเจ้าของมันบ่แม่นแมวตัวน้อยๆนะเนาะพุ่นเบิ่งในหำมันบักใหญ่นะเบิ่งหยุดนะหยุดนะหยุดนะข่อยบ่บายแมวเนาะทุกคนเพราะว่า <laughs> ข่อยย้านแมวข่อยบ่เลี้ยงบ่เคยเลี้ยงแมวเนาะเทิงย้านมันกัดเนาะกัดนี่แบบปัญหาใหญ่เลยแหละนี่เบิ่งมันโชว์เบิ่งมันโชว์อย่าเข้าไปในบ้านนะเข้าบ้านไม่ได้นะเข้าบ้านไม่ได้นะเบิ่งเบิ่งสำหรับผู้มักแมวเนาะเขาเจ้าก็สิแบบโอ้ยมันตาฮักมันตาฮักเนาะแต่ข่อยบ่ได้มักแมวข่อยก็ว่ามันเป็นตาฮักอยู่เดะทุกคนแต่ว่ามันบ่บ่ได้เนาะเราเลี้ยงบ่ได้เพราะว่าแมวไผก็บ่รู้จับของเขาเจ้าไปเลี้ยงสุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้เดะมันต้องมีเจ้าของแหละเนี่ยวาดทรงมันก็ดีดีมันเป็นตัวเถิกพร้อมแต่ว่าตัวเถิกบ่ไหวเดี๋ยวมันสิพาเมียมันมาอยู่นำเนาะเบิ่งเบิ่งมันเบิ่งมันขนอย่างงามเลยน่าจะมีเจ้าของนะตัวนี้คือจั่งบักเหมียวอยู่ในบ้านข่อยเลยที่มันลงมานั่นแหมเออนั่นลายคือกันเลยลายข้างหลังอะน่าจะเป็นพ่อบักเหมียวแหละเนี่ยบักเหมียวน้อยอยู่ในเรือนข่อยน่ะแต่ว่าตอนนี้มันหนีไปไสแล้วก็บ่รู้เบิ่งเบิ่งมันบ่เด้บ่เด้หยุดนะข่อยย้านมันแล่นเข้าไปเรือนข่อยน่ะทุกคน <laughs> ไอ้จอนสิร้ายเนาะเพราะว่าปล่อยแมวเข้าไปในบ้านบ่ได้เดะมันแล่นหนีแล้วเดะข่อยว่าสิมาเก็บเอากระป๋องเนาะแน่ๆๆเข้าไปบ้านบ่ได้ไปบ้านบ่ได้เดะเข้าไปบ้านบ่ได้เข้าไปในบ้านบ่ได้เดะไป <laughs> เทิงอยากถ่ายเทิงมันย้านมันเข้าบ้านบ่ได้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 ไปไปไปไอ้จอนสิฮ้ายบ่ได้นะไอ้จอนสิฮ้ายไอ้จอนสิฮ้ายเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันเหม็บลงแล้วทุกคน มันก็ตาฮักตาฮักตัวละแต่ว่าแมวเขาเจ้าแหละเบิ่งเบิ่งหน้าเอิกมันนะหน้าเอิกมันนะเป็นแบบแข็งแรงอะน่าจะเป็นแมวคนอื่นเนาะทุกคนเนาะเว้าแล้วก็สิเข้าบ้านก่อนเดี๋ยวมันสิแล่นเข้าบ้านข้อย <laughs> ไอ้จอนสิฮ้ายข้อยนะแมวเพิ่นนั่นล่ะนี่มันวาดทรงดีปานนี้แต่ว่าเพิ่นบ่ได้แขวนบักกะดิ่งให้มันซื่อๆเนาะมันหาออกมาแล่นเล่นเนาะไปกลับบ้านมึงไปเหมียวไปกลับบ้านมึงไป ไปเร็วๆไปเข้าบ้านนี่บ่ได้ไอ้จอนสิฮ้ายไปแล้วไปไปแฮ่งเล่นแฮ่งอันนั้นน่ะมึงนี่แต่ที่ว่าเห็นข่อยไล่แมวว่าสิว่าข่อยบ่มีมนุษยธรรมอีกอะแมวเขาเจ้าเนาะเขาสิเอาตำรวจมาจับข่อยแหล้วคันข่อยเอาแมวเขาน่ะเข้าบ้านดีกว่าเนาะไอ้จอนสิฮ้ายค่ะแมวแล่นเข้าไป